สวัสดีค่ะ มาพ้อกับสาวโอ๋กินแซ่บอีกแล้วจ้ามื้อนี้สาวโอ๋พามาในสไตล์ญี่ปุ่นจ้ะพี่น้องจ้า เห็ดเข็มราดซอสพริกหม่าล่าจ้ะพี่น้อง แล้วก็มีไอ้มาม่าแบบเส้นสไตล์ญี่ปุ่นเลยจ้ะเนาะ มาจากสนโอจาวาลายาหางยำภาษาญี่ปุ่นเด้อพี่น้องอาซามาเซ จักแม่นบ่แม่นนะพี่น้อง <laughs> คำๆเด้อพี่น้องเด้อ มาสไตล์ญี่ปุ่นก็ต้องญี่ปุ่นเลยเนาะพี่น้องเนาะ
ญี่ปุ่นหรือเกาหลี
เออจะเกาหลีจะญี่ปุ่นเนาะพี่น้องเอ้ย เห็นไหมคะ
เขาเฮ็ดแฟๆเขาบ่ได้เฮ็ดมุมจั่งซี้ เออ
ตัวนี้
เออ
ตอนหันหมุนมาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อมาเด้อ
เขาเรียกว่ายำว่ายำยัง บ่ต้องมาตอบรับนะว่า
แนวข้าเขียวแต่พี่น้องเอ้ยกึบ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 อยู่จ้ะ
ฮะ ก็เรียกว่ายำยัง
ยำแล้ว มาม่าจ้ะ มาม่าญี่ปุ่น ก็เหรอ หยอดทานตะวันหยอดอ่อนมั้งจ้ะ เจ้าเขาบ่ขอพี่น้องเอ้ย ตอนใหญ่หัว เบบี้แครอทจ้ะ กินคือผักกระแยงเลย <laughs> กินเหมือนผักขะแยงเลย
ทำยังไงทำยังไง
บ่ค่อยถนัดพี่น้องเอ้ย ตะเกียบตะเปิบมือนะแม่นอยู่จ้ะ <laughs> สองหางโกกๆเลย
มุมไข่ให้เบิดมุมไข่ให้เบิด
รู้เบื่อ ไข่ดาวพี่น้อง
กินไข่ให้เบิดก่อน เบิดเป็นอย่างๆไปเลย
มันเข้ากันได้จ้ะเนี่ย จุ่มซอสหม่าล่า มัน แบบ คลุกเคล้าให้เข้ากันพี่น้อง น้อยอย่างเพื่อนอ่ะ คุณว่าเบบี้แครอทไปเถอะ แต่อันใหญ่จะแซ่บกว่าแต่อันใหญ่จะหวาน อันนี้มันออกคิ้วๆหน่อยนึง กินก็ผักขะแยงนี่พี่น้องเอ้ย แต่ก็กรอบ จะมันใส่หยาใส่สาพี่น้องเอ้ยจะเกียบมา ใส่ก็บ่ค่อยเก่ง น้ำลายแตกพี่น้อง ขอโทษหลายๆค่ะ น้ำลายฟง <laughs> น้ำลองกันพี่น้อง ต่อเห็ดเข็มต่อจ้ะบัดนี้ ต้วยจ้ะพี่น้อง จุ่มๆตุยๆค่ะบัดนี้ แนวข้าเขียว <laughs> อยากจะบอกพี่บอกน้องว่า เต็มเขียวไปแล้ว <laughs> แนวข้าเขียวดีดี ให้จีจานไปแล้วจ้ะพี่น้อง มันจะเผ็ดในระดับนิดเดียวจ้ะ แต่เอาพริกผงเข้ามาใส่เนี่ยมันจะจี๊ดดีจ้ะพี่น้อง อันนี้เผ็ดเผ็ดนิดๆแค่แต่แบบว่าเป็นปลายลิ้นมันซื่อ กินกระดำหงได้พี่น้องมันจะแสบเนาะ หยอดท่านแต่ว่า หยอดอ่อนมัน กึดกึดกึดเนี่ยค่ะเห็ดเข็ม เวลาหนังมา อยากเบื่อกันพี่น้อง ผู้ใดเคยกินสิฮู้จ้ะ ว่ากินกับไปแล้วมันเป็นจังไดเห็ดเข็มเนี่ยพี่น้องเอาเลย ติดเต็มอยู่
รถแมคโครมาจกออกแล้วนะ
ไผแขวบ่ดีนี่เซ็ตแท้
รถแมคโครมาจกออกมาจิ้มออก
ย่านอยู่ย่านอยู่พี่น้องเอ้ย ย่านเอาแมคโครมาจก <laughs> ไอ้บางจังซี่เด้อพี่น้องมันติดอีเด้อเดี๋ยวนี้ บ่ได้เว้าเล่นบ่ได้ว่าไปตีผู้ใดเคยกินนี่สิฮู้นี่ฮะ กีดขวางอีดีพี่น้องเอ้ยตะเกียบเบิ่งแน่นี่ จะเป็นสาวโอใส่ยากใส่ตะเกียบบ่ค่อยเก่งพี่น้อง มันเคยขีบบ่ขีบลุยปุดลุยแปดอยู่ก็ยังวะ อันนี้ถือว่าเก่งที่สุดละจัดใส่เนี่ย สุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อ
เป็นคลิปแรกว่าซั่นที่กินเบิดกินเกลี้ยงขนาดนี้
<laughs> อันนี้คลิปแรกเด้อพี่น้องเอ้ย ที่กินเบิดกินเกลี้ยงขนาดนี้จ้ะนี่อันนี้คลิปแรกกันสงสัยสิแซ่บแฮง <laughs> มาพี่น้อง อ่ะ เหนียวแมงเลยอยากเรียก <laughs> อยากเรียกให้มันลงคอพี่น้องเลย อ้ายเบิดเกลี้ยงแล้วพี่น้องจ้า นั่น <laughs> ขอโทษขออภัยจ้ะพี่น้องมันมักเป็นจังซี่จ้ะ มื้อนี้ก็มาในเมนูสไตล์ญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เออเกาหลีสิมาแต่ญี่ปุ่นเกาหลีเกาหลีพี่น้อง ไอเห็ดเข็มทองราดซอสหม่าล่าจ้ะพี่น้องจ้า แล้วก็มีม่าม่าพร้อม แซ่บจ้ะ ถ้าถามว่าจี๊ดจ๊าดแฮงบ่ก็บ่ปานใดจ้ะพี่น้องจ้าแต่ก็พอได้อยู่เนาะจ้ะเนาะ ถ้ามักคลิปนี้นะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้สาวโอในเด้อจ้ะเด้อจะได้เป็นกำลังใจให้สาวโอเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปนี้สาวโอขอลาไปก่อนจ้าพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ จะไปแง่แขวกับพี่น้อง